อ่ะมาดูเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งนะครับท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษาในคดีที่อัยการเป็นโจทยื่นฟ้อง คุณนพดลธรรมวัฒนะ
ค่ะ
ในข้อหาเป็น ผู้ฆ่าพี่ชายก็คือคุณห้างทองธรรมวัฒนะ อดีตสส ศาลชั้นต้นก่อนหน้านี้ยกฟ้องนะครับท่านผู้ชมฮะ ยกฟ้องก็คือจำเลยคือคุณนพดลเนี่ยไม่มีความผิดคือไม่ได้ทำ
ค่ะ
เมื่อวานนี้ศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษายกฟ้องเช่นเดียวกันนะครับ การสืบพยานโดยเฉพาะจุดสำคัญที่ศาลเห็นก็คือมีการผ่าศพคุณห้างทองธรรมวัฒนะถึงสามครั้ง
ใช่ค่ะ
สามครั้งที่ว่านี้เนี่ยมีชุดที่หนึ่ง โดยสตชผ่าแล้วระบุว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
อืม
ชุดที่สองโดยคุณหญิงหมอพรทิพย์กับคุณหมอธรรมรงค์ธีรวิทย์ระบุว่ามีพิรุธ มีเศษอาหารไม่มีบะหมี่สำเร็จรูปก่อนอกินก่อนตามที่ถูกกล่าวอ้างโดยคุณนพดลมีรอยถูกทำร้ายเชื่อว่าถูกฆ่าให้ตาย ชุดที่สาม ชมรมแพทย์นิติเวชนำโดยคุณหมอเสวตกันล้วนและคณะ ระบุว่าไม่มีร่องรอยทำร้ายไม่มีสารพิษเชื่อว่าฆ่าตัวตาย
ค่ะ
แปลว่าสามชุดเนี่ยชุดที่หนึ่งกับชุดที่สามบอกฆ่าตัวตาย ชุดที่สองชุดที่หญิงหมอเนี่ยบอกว่า
จัดฉาก
จัดฉาก
ฆาตกรรมค่ะ
ศาลก็มีการซักถามแพทย์สุดท้ายศาลอุทธรณ์เห็นว่าเป็นคดีอาญาโจทก์มีหน้าที่นำสืบให้ศาลเชื่อ
อืม
โดยปราศจากข้อสงสัยว่าจำเลยมีความผิดหรือกระทำผิด
ค่ะ
ยังไม่สามารถทำให้ศาลเชื่ออย่างนั้น ว่าปราศจากข้อสงสัยว่าจำเลยทำจึงพิพากษายกฟ้อง
อืม
ประเด็นอื่นไม่ต้องพิจารณา
ค่ะ
หลังคำพิพากษาคุณนพดลก็เรียกร้องให้แพทยสภาดำเนินการกับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ ขณะที่ครบรอบ สิบเอ็ด ปีการตายของคุณห้างทองเนี่ยคุณกฤติกา
บอกว่าพี่น้องจะร่วมกันแถลงข่าวนะคะ ลองฟังเสียงคุณนพดลเมื่อวานนี้นะคะ เชิญค่ะ
รู้สึกของผมวันนี้เนี่ยผมเชื่อมั่นมาตลอดว่าความจริงก็คือความจริงในที่สุดนะครับ แล้วก็วันที่หกเนี้ยเนี่ยก็จะเป็นวันครบรอบการเสียชีวิตของพี่ห้างทองนะครับพี่น้องฝ่ายที่เป็นปฏิปักษ์เนี่ยจะมาเปิดใจแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะครับให้รู้ว่าเบื้องหลังของการเสียชีวิตของพี่ห้างทองเนี่ยข้อเท็จจริงจริงๆเนี่ยมันเป็นอะไรมันเป็นยังไงกันนะครับแล้วทำไมถึง มาร่วมกันปรักปรำใส่ร้ายผมในขณะนั้นนะครับแล้วก็การเสียชีวิตของพี่ห้างทองเนี่ยแท้ที่จริงแล้วใครที่จะได้ประโยชน์หลายคนคงสงสัยนะครับว่าถ้าผมฆ่าพี่ห้างทองแล้วผมจะได้อะไรแต่วันนี้เนี่ยผมก็ดีใจครับว่า กรณีของการเสียชีวิตห้างทองเนี่ยจะเป็นอุทาหรณ์ให้อีกหลายตระกูลนะครับแล้วก็จะเป็น จะเป็นกรณีศึกษาที่สำคัญไม่ว่าทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ทางด้านนิติเวชศาสตร์